ก็สวัสดีนะครับผมวันนี้นะครับแคะแซะแงะนะครับ ก็จะมาเปลี่ยน battery นะครับรถตู้ Commuter นะครับก็รถผมเองแหละ ก็แบตนะครับก็ใช้ประตูสไลด์ไฟฟ้าหรือว่าเอ่ออะไรเงี้ยมันต้องใช้ไฟเยอะนะครับ ก็เลยเอ่อแบตหม้อแบตเรานี่ติดรถมาใช่ไหมพี่กด นะครับ ก็ติดรถมาก็ไม่รู้ว่าเขาใช้มานานเท่าไหร่แล้วนะครับก็ต้องเปลี่ยนลูกใหม่มาดูนะครับว่าเป็นยังไงหม้อแบตลูกเดิมนะครับ ก็เออเป็นแบตกึ่งกึ่งกึ่งแห้งนะพี่กด
ครับ
เป็นเขาว่าเป็นแบตกึ่งแห้งนะครับ แต่เอ่อตอนนี้อันนี้เป็นหม้อแบตแห้งเลย
ครับผม
แต่แต่ก็มีน้ำนะ มีเสียงน้ำนะ
มีครับแต่ว่ามันไม่จำเป็นต้องเติมไง
ฮะ
ไม่จำเป็นต้องเติมเพราะมันไม่มีที่เติมมาให้คือมันสำเร็จรูปมา
ไม่มีที่เติมให้แหละ แต่แต่มันก็เป็นก็เป็นน้ำแหละ
ใช่
แต่จริงๆเขาเรียกว่า
ใช่ แบตแห้ง
battery แห้ง ขอให้ดูทั้งลูกหน่อย อันนี้มีประกันด้วยนะพี่กด
ครับผม
นี่นะครับว่ามีประกันด้วยนะครับ อันนี้ก็ร้านที่กำแพงร้านร้านอยู่กำแพงเพชรนะครับ ผมซื้อที่กำแพงเพชรนะ
ครับผม
นะครับ ตัวนี้ประกันหนึ่งปีนะ
นี่ไงเขาตอกมาให้เนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้ว่าเขาประกันที่ร้าน ร้านเขาประกันหรือว่า เอ่อ
ร้านครับร้าน
ร้านประกันให้
นี่
ไหน อ๋อนี่นะครับ
อืมเขาตอกคนที่ซื้อมาให้
ร้านยนต์ศิลป์กำแพงเพชรเอ๊ะเอาเบอร์โทรไปด้วยนะครับนี่โชคดีสำหรับคนที่อยู่กำแพงเพชรนะครับ เพราะว่าร้านยนต์ศิลป์เนี่ยขายหม้อแบตนะครับ แบบนี้นะครับ ไม่ลดราคาสักบาทเดียวใช่ไหมพี่กด ราคาไม่ลดสักบาทเดียวนะครับ แต่บอกเลยนะครับว่าเอ่อถูกกว่าเขาที่สุด ใช่ไหมพี่กด ถูกกว่าเขาแล้วนะครับ ถูกกว่าในย่านนี้อ้านะครับ ก็แคะแซะแงะก็เลือกมาใส่นะครับ ใส่รถตู้ Commuter ของแคะแซะแงะนะครับ อันนี้ อันนี้เซียนโด่งนะครับเซียนโด่งหันหน้ามาหน่อย ครับ นี่ นะครับเซียนโด่งนะครับ ก็อันนี้แคะแซะแงะนะครับ ก็เอามาใช้งานด้วยนะครับ นี่ช่างก่อสร้างนะครับ เดี๋ยวดูนะครับทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็อันนี้ขันขันขันหม้อแบตนะ ก็นี่นะครับทำการขันเอาลูกเก่าออกนะครับ เดี๋ยวเอาลูกใหม่ใส่นะครับ ระวังนะครับ ไฟจะแปดแปดปัดปัดนะครับก็หม้อหม้อลูกเก่านี่ไม่มีไฟแล้วนะ
ปิดสวิตช์ออฟไปเนี่ย
ไม่มีไฟแล้วนะ สวิตช์ off อะไรพี่กดนี่นะครับ ก็ ตัวนี้นะครับเอ่อลูกเท่ากันแหละนะครับ ดูลักษณะมาแล้วนะครับ แต่ราคานะครับ
ไม่
พี่กดราคาอยู่ที่เท่าไหร่แปดสิบแอมป์อันที่เอามาใหม่อ่ะ
แต่ อันนี้ผมเอามาร้อยเต็มครับ
ร้อยเต็มเลยนะ
ครับผม
ก็เขามีประกันให้ด้วยปีหนึ่งนะ
ใช่เพราะว่าอันนี้มีเครื่องเสียงด้วยอะไรด้วย
อ่า แต่แต่แต่ก็ราคาสามพันเจ็ดนะพี่กด
ครับ ใช่แต่ก็ถ้าจะจะเอาแบบถ้ามีตังค์หน่อยก็เล่นลิเธียมไปเลยครับ
ลิเธียมคืออะไร
แบตรถถังอะแบตที่เขาใช้เล่นเครื่องเสียงกันอะ
อ๋อ แบตรถถัง รถ นี่นะครับ
ตอนนี้
นี่นะครับมีนะครับ อันนี้มีเอ่อเขาเรียกว่ามีสถานะบอกด้วยนะครับ สีเขียวแป๊ดแบบนี้นะครับ เพราะว่าไฟเต็มนะครับนี่แบบนี้นะครับ ดูตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ นี่ไฟเต็มนะครับ นี่ครับอ่าสีเขียวแป๊ดเลยนะครับ ไฟเต็มนะครับนี่แบบนี้เลยนี่นะครับ ลูก
จะจะใหญ่
ลูกลูกใหม่
จะใหญ่กันนิดเดียว
ฮะ
ใหญ่กันนิดเดียว
ใหญ่กว่าด้วย
อืม
ชิบหายแล้วลงเบ้าได้ไหมเนี่ย
เอาไปแกะ
ลูกเก่านี่ไม่มีแบตไม่มีไฟเลยนะพี่กด นี่นะครับ วิธีการใส่นะครับก็
อืม
เฉพาะรูนะครับ เฉพาะรูเลย นะครับนี่เฉพาะรูเฉพาะร่องเลย อืม อืม ดูเอ่อดูสายเอ่อไดชาร์จด้วย
น็อตไหมเหรอ
โอ้โหลงมาแล้วบ้วเลยนะฮะ
มาหู้ว่าตัวไหนเป็นตัวไหนอะ
เดี๋ยวดิมันจะคล้องนี่มันนี่
ยังไม่ต้องคล้อง
อันนี้ใส่ที่หลังคล้องนี่ก่อนคล้องล็อกแบตก่อนดิ
นี่นะ นี่ภาษานะครับ ภาษาบ้านเขานะครับ ภาษาช่างนะครับ ภาษาเซียนดงเอ๊ะ พูดว่าอะไรนะเซียนดง เมื่อกี้ว่าอะไรนะ น่ะมึงอายกล้องอ่ะ
ลืมครับ
ลืม
นี่อย่าสอนมานี่เอาตัวให้มาไหน อืม นี่มันอยู่ที่ไหนน้องสอนดูนะ
ดูดูหนา
ดูนะแล้วจำไว้เป็นบทเรียน
ดูแล้วจำหนา
มัน มันไม่ใช่ว่ามึงต้องถอดหมดมึง
อันนี้เป็นภาษาพื้นบ้านของพี่กดกับของเซียนโด่งนะครับ นี่เกี่ยวนะครับ มันจะมีเอ่อตัวให้เกี่ยวอยู่ด้านล่างใช่ไหมพี่กด
ใช่ครับ
มีรูมีร่องมีเบ้าแหละ ยัดเข้าไปเลย แล้วก็คล้องนะครับ อันนี้ก็คือตัวล็อกล็อกตัวล็อกแบตนะครับ ไม่ให้เลื่อนไปเลื่อนมานะครับ แต่จริงๆแล้วก็มีเฉพาะร่องแหละแต่มันก็เลื่อนได้นะครับ
เนี่ย นี่นี่ครับผมพี่โด่งเขาไม่เคยถอดนะมันจะต้องความจริงมันถอดแค่เบอร์สิบตัวเดียวมันก็คลายหลุดแล้วไง
อ่า โอเคนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ถือว่า
เป็นบทเรียนนะครับผม
เออเป็นบทเรียนของเซียนโด่ง หรือว่าของผู้ชมนะครับ ที่ได้ดูคลิปนี้ก็แล้วกันนะครับแค่เซงแงก็เอามาฝากนะครับ วิธีการเปลี่ยนหม้อแบตนะครับ ก็รถตู้เนี่ยใช้ไฟเยอะใช้เครื่องเสียงด้วยแล้วก็
เนี่ยจะอยู่อย่างนี้ใช่ไหม
แล้วก็ประตูสไลด์ไฟฟ้าด้วยนะครับ มันก็จะกินไฟหน่อย นี่นะครับ วิธีการใส่ก็ไม่ยุ่งยากหรอกนะครับ ก็มีมีเบ้าของเขาอยู่แล้วนะครับ แค่จำที่ให้ได้แค่นั้นเองนะครับ
ใช่น็อต
ดูเลยครับ
นี่นะครับก็เป็นเบ้าไข่เบ้ามันนะครับก็นี่นะครับเซียนโด่งนะครับ เอ่อใส่สายดินแล้วสายไฟใส่เรียบร้อยนะครับต้องมีตัวครอบด้วยนะครับนี่ตัวครอบนะครับครอบครอบไฟไว้นะครับครอบขั้วบวกนะครับอันนี้ที่เซียนโด่งกำลังใส่อยู่นั่นคือขั้วลบนะครับ ขั้วบวกขั้วลบนะครับอย่าสลับกันก็แล้วกันนะครับก็อันนี้นะครับแค่แงก็จะทำการ ติดเครื่องก็แล้วกันนะครับติดเครื่องเลย
ไม่ต้อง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 เดี๋ยวเปิดน้อง
ติดเครื่องดูเลยนะครับ นี่รถตู้นะครับสามารถใส่แบตแล้วนะครับ ติดเครื่อง อ่า นี่นะครับ
เดี๋ยวเราจะลองอีกทีหนึ่งคือ
อะไร
อันนี้แบตใหม่นะครับผมเวลาลูกเก่าเวลาเปิดเบสเร่งหน่อยๆอ่ะ มันก็จะไม่พอเบสแล้ว
คืออะไร
ลอง ปกติอ่ะแบตอันเก่าที่เราใช้อ่ะแบตลูกเดิมเราอ่ะเวลาเราเปิดเพลงอ่ะ
อ่า
เปิดแรงขึ้นหน่อยหนึ่งอ่ะเบสมันก็จะไม่ทำงานแล้วเพราะว่าแบตมันไม่พอจ่ายนะครับ
แล้วทำไม
เดี๋ยวเราจะลองดู
ลองดูลองเบส
ใช่
ลองไฟ
ใช่
นะครับก็วิธีการล็อกนะครับล็อกให้หมดนะครับล็อกให้หมด นะครับล็อกเอ่อล็อกเบาะนะครับ
เปิดสวิตช์ประตู
นี่นะครับสวิตช์ แน่ไปแล้วนะครับแบตมีเมื่อกี้แทบไม่ไหวเลยนะครับ ก็อันนี้นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับถือว่า
ใช่ผมล็อกล็อกนี่นี่นะครับผม
เปลี่ยนแบตนะครับ
นี่ต้องล็อกตัวนี้ด้วย
อ๋ออันนี้ล็อกตัวหลังนะครับล็อกล็อกเบาะหลังนะครับ
ครับผม
ก็อันนี้นะครับก็ พี่กดจะเทสเสียงเพลงนะครับก็มันเข้าคลิปไม่ได้อยู่แล้วนะครับ
ครับ
ก็ ก็นี่นะครับผมก็เป็นระบบไฟฟ้านะครับอันนี้นะครับก็จะเป็นระบบตัวเตะนะครับ นี่ครับก็จะปิดเลยนะครับปิดเลยแบบนี้ อ่า นะครับ ก็ถ้าเราใช้ รีโมทนะครับหนึ่งสอง สามนะครับ ก็นี่นะครับเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับก็วิธีการเปลี่ยนหม้อแบตนะครับก็ให้ใช้ขนาดอะไรเยอะๆนะพี่กด
เอ่อแอมครับ
แอมเยอะๆ
ไม่มันอยู่ที่การใช้งานครับผมถ้ารถเดิมๆเลยก็ใช้ปกติก็ได้ครับผมแต่ว่าอันนี้คือเรามีค่าของแบตเตอรี่ที่มันสูงขึ้นก็เพราะรถเรามีลูกเล่นเยอะนะครับผมก็เลยต้องใช้ที่แอมกระแสที่มันเยอะขึ้นนะครับ
ใช้กระแสแอมเยอะ นะ
ใช่ครับผม
ก็อันนี้นะครับก็เอามาฝาก FC หรือท่านผู้ชมเนี่ยที่ไม่รู้แล้วกันนะครับนี่นะครับเซียนโด่งยังอยู่ ฝากเซียนโด่งไว้ด้วยท่านผู้ชมแล้วกันนะครับ ก็นี่นะครับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยแค่แง่เอามาฝากกันแล้วกันถ้าเห็นว่าคลิปแบบนี้มีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ